สวัสดีครับ ผมนกจากกระบี่นะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากครับตอนเช้ามีเสียงนกเสียงกาด้วย เราจะเริ่มเก็บมะเขือกันนะครับ หลังจากที่เราใช้ทรานฟอร์มมา ได้ 12 วันนะครับ มาดูผลผลิตกันเลยครับ ชมบรรยากาศกันนะครับ ลูกสวยเต่งตึงมากเลยครับ กำลังดีเลยครับ ลูกขนาด ได้น้ำหนักพอดีตามต้องการของตลาดเลยครับ วันนี้เป็นการเก็บวันแรกนะครับ ก็ได้น้ำหนักไป ที่ 30 กิโลนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามผลผลิตกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ